วันนี้เวลา 15 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคล เสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานเพลิงศพ ร้อยโท ภูวิวัฒน์ คำสง ณ เมรุวัดอภัยเขตตาราม อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งถึงแก่กรรมจากเหตุคนร้ายซุ่มยิง บริเวณพื้นที่บ้านสนามบินหมู่ที่ 1 ตำบลเขื่อนบางลาง อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา เมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2568 สิริอายุ 41 ปี ร้อยโท ภูวิวัฒน์ คำสง เกิดเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2526 เป็นบุตรของนายจรูญกับนางนินนภาคำสง รับราชการทหารในตำแหน่งรองผู้บังคับกองร้อยอาวุธเบา สังกัดกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 15 ช่วยราชการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ตำแหน่งผู้บังคับหมวดปืนเล็กที่ 1 กองร้อยทหารราบที่ 2 หน่วยเฉพาะกิจกองพันทหารราบที่ 1